สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แม่ปลาสิพาทุกคนไปยามอ่า ยามลอบยามไส้บ่ยามลอบบ่เพิ่นเอิ้น ถ้าอยู่นี่เขาก็เอิ้น Katiska ค่ะ แต่ว่าภาษาไทยก็สิประมาณว่าเราเอาลอบไปใส่ไว้แล้วก็ไปยามมาจ้ะ นั่งเรือไปค่ะ เรือเลยหน่อย เห็นบ่แต่แม่ปลาสิดึงขึ้นมาเบิ่งมีปลาบ่ มีปลาไหมนะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หากินได้แต่หน้าร้อนนี่แหละจ้ะ หน้าหนาวก็โดนๆจะได้มาเทื่อเนาะ อู้ตัวใหญ่แท้ โอ้สวยมาก สวยมาก เห็นบ่พี่น้องคุณนกไหม ต้มยศตกใส่กระฟอง ถ้ามาไอ้กามากัดชน ลิ้นตก อ่อน หยดปุ๊กใส่กระป๋อง เดี๋ยวไปเบิ้งตัวไม้จ้ะ ตัวคน ตัวคนก่อนเนาะ ขึ้นมา โอ้ตัวนี้หนักพี่น้อง ตัวนี้หนักหนักน้ำข่อยว่าแล้วตัวนี้มันหนัก ปลาคือปลาแห้งแท้ ลงเด้อพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง หวานคักพี่น้องเอ้ย เทื่อแรกของปีเด้อมาพยายามเลย Where is another? <laughs> คือว่าไก่กันแท้ ตัวนึงจ้ะ ตัวนี้กันนะนอกตัวนี้แห้งนักค่ะ นี่พ่อจ้ะ ไอ้ปลาใหญ่มาตัวนึงแต่เฮาบ่เอาเนาะเฮาสิปล่อยเขาลงน้ำจ้ะ มีกระต่ายอ่อน แอไล กัดชอ
Kivi.
เอ someone run there before see water ไหม
Kivi.
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบเดี๋ยวอันนี้ไข่มันเด้อจ้ะ ไข่ปลา ไข่ปลาเฮาบ่เอาไปเฮาสิปล่อยเขาลงน้ำไว้ให้เขา ขยายพันธุ์จ้ะ ไข่เขาเริ่มออกแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้เฮาบ่เอาเด้อจ้ะ ตัวนี้เราไม่เอาเราปล่อยลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ปล่อย ตาม เดี๋ยวล้างมือก่อน เห็นอันนั้นบ่จ้ะ หงส์พี่น้องหงส์ หงส์ที่เขาบินขึ้นมาหนึ่งอันจ้ะ เห็นปะเขาฮ้อง สงสัยเขาสิเข้าไปใกล้อันห้างเขาเห็นไหม เขาอ้อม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 เขามาทางพี่เขาต้องมาลัดทางพี่พี่ ขอโทษฉันบ่ฮู้ว่าห้างเธออยู่นั่น คันฉันฮู้ว่าห้างเธออยู่นั่นฉันก็บ่ไปดอก ขอโทษที่ทำให้เธอตกใจตื่น มาเบิ่งปลาเฮาหาได้พี่น้องมาเบิ่งจ้ะคุณน่ะ เทื่อเดียวด้วยนี่ เดี๋ยวแม่ป่าสิเอาไปแบ่งพี่คนไทยกินน้ำเนาะ เพราะแม่ป่าคือสิกินผู้เดียวบ่หมดตัวใดตัวน้อยเฮาก็สิปล่อยลงน้ำจ้ะปล่อยคืนน้ำแม่น้ำเนาะ ได้โตนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตขึ้นเรือก่อน สี่สิบแล้วเนาะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เอาก็สิห้าสิบรู้แท้ <laughs> ก็สิห้าสิบรู้แท้ เอาห้าสิบกับห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าตัวพี่น้อง ห้าสิบเก้าตัวจ้ะลายคัก มื้อนี้ถือว่าปลาบ่ค่อยบ่ค่อยติดดีเด้อจ้ะคันปลาติดดีนี่ลายคักอีหลี เห็นไหมพี่น้อง ตัวกำลังงามๆเลย พอดีกินจ้ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ แม่ปลาขอตัวไปก่อนจ้ะแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ปลาด้วยจ้ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย